ค่ะ
ผมอายุ สามสิบเอ็ด ปี ไม่มีโรคประจำตัวนะครับ ช่วงนี้เนี่ยน้องชายไม่ค่อยแข็ง น้องชายไม่ค่อยสู้
อืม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 
ไม่เหมือนก่อนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกินไวอากร้าติดต่อกันมากไปหรือเปล่า แม้กระทั่งตอนปวดฉี่เนี่ยยังไม่แข็งตัวเลยครับ ก่อนหน้าที่จะเป็นเนี่ยมีแค่ชอบเล่นอะไรแรงๆ บีบ แล้วก็กำเล่นกัน แล้วก็แค่กินไวอากร้าครับ แค่นี้เลยไม่รู้สาเหตุมาจากอะไร ปลอ สาเหตุที่กินไวอากร้าเนี่ยเพราะว่าเสร็จไว
น้องผิดตั้งแต่กินไวอากราเพื่อแก้เรื่องเสร็จไวแล้วอะค่ะลูก
อืม
สำหรับคนอื่นที่มีปัญหาเรื่องเสร็จไว มีเคล็ดลับเป็นเหมือนไบเบิลเลยอะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ใน YouTube churakchuros ซึ่งเป็นความรู้ที่ถูกต้องจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆ เช่นอาจารย์สมบุญเหลืองวัฒนากิจอย่างเงี้ย
อื มๆๆค่ะ
หรืออาจารย์ท่านอื่นๆ ที่กรุณาได้ให้ความรู้ให้เทคนิคดีๆกับทุกคนไว้แล้ว ถ้าคนไหนที่กำลังฟังอยู่แล้วกำลังกังวลอยู่ แล้วก็กำลังคิดว่าเออจะไปซื้อไวอากรามากินแก้เรื่องหลั่งเร็วเนี่ย
อืม
หยุดความคิดนั้นไว้เลยแล้วเราลองฝึกเทคนิคต่างๆที่อาจารย์บอกมาแล้วมันใช้ไม่ได้ผลนะก็ลองไปปรึกษาคุณหมอ
ค่ะ อืม
เพราะจริงๆมันจะมียาสำหรับแก้อาการนี้อยู่ แต่ไม่ใช่ไวอากราใช้ยาผิดจุดประสงค์แล้วหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อันดับที่สองอายุสามสิบเอ็ดแล้วใช้ไวอากราเนี่ยไม่แนะนำนะลูก ถ้าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรใดๆนะคะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยหลอดเลือดน้องยังไม่น่ามีปัญหา จนกระทั่งถึงขั้นที่จะต้องใช้ไวอากรามาช่วยในการเอ่อแก้ไข เพราะว่าตัวการออกฤทธิ์ของยาตระกูลพวกไวอากราเซียลิสหรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยค่ะเราเรียกว่า พี อี เอ่อ พี ดี อี ไฟว์ inhibitor มันไปทำให้การคั่งตัวของหลอดเลือดในอวัยวะเพศเนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้น
อืม
ไม่งั้นไอ้เอนไซม์ตัวเนี้ยที่มันไม่ไปยับยั้งอ่ะมันก็จะทำให้ไอ้ตัวเลือดที่คั่งเนี่ยมันเหมือนกับถ่ายน้ำออกไปพูดง่ายๆแบบนั้นมันไม่คั่งอยู่ในอวัยวะเพศนานมันก็เลยอ่อนตัว
ค่ะค่ะ
ไวอันนั้นคือกลไกตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็ใช้ยาผิดแล้วหนึ่งนะ
อืม
และอันที่สองตอนนี้ปัญหาที่น้องมีตามมาพี่ว่าคงไม่ได้เป็นผลจากไวอากราโดยตรงแต่อาการที่อธิบายมานับว่าไม่ปกติแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นไปหาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางเดินปัสสาวะนะและให้คุณหมอเขาตรวจดูโดยละเอียดดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืม ๆ
รักคืออะไร